เริ่ม stream เลยแล้วกัน โอเคครับ เราก็มาอยู่กับ เกม Arma สามเนาะวันนี้ เดี๋ยว เอฟ พี เอส อาจจะร่วง เดี๋ยวผมจะดูเรื่อยๆ ว่ามันจะร่วงไหมตอนนี้เราอยู่กับเกม Arma สามเนาะ คือ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ เคยเล่นอาจจะเคยเล่นแหละนะ ในแบบพวก Altis Life พวกอ่า อะไรนะอีกอันหนึ่งที่มันสร้างฐานแล้วก็อันเนี้ย นะครับ <coughs> ก็หลายๆเซิร์ฟเปิดให้เล่นฟรีกันนะครับ ก็ ใน เซิร์ฟบางเซิร์ฟเนาะเขาก็เปิดให้เล่นนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เป็นเซิร์ฟ ที่เปิดขึ้นโดย โอ้ยโอ้ยเชียระเบิด ก็คือนะครับผมจะมาแนะนำนะครับ นี่คนที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมนั่นคือคุณมูนไลท์นะครับ ก็คือเป็นรุ่นพี่ผมเอง นะครับ วันนี้เขาจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเล่น Arma สาม นะครับ เป็นดา mod ACE นะครับ ก็คือ <coughs> สร้างขึ้นมาเนี่ยเป็น เป็นการจำลองการรบแบบเต็มรูปแบบครับ มีการรบแบบเต็มรูปแบบก็คือ มีแทบจะทุกอย่างนะครับ อ่า แทบจะทุกอย่าง ที่เป็นเสมือนจริงหมดนะครับ การเล่นระบบของเซิร์ฟนี้ครับ จะเป็นระบบอ่าแบบการมุมมองบุคคลที่หนึ่งครับ อ่า third person ปะคุณคุณมูนไลท์ third หรือ first นะครับ ก็เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถกด enter เล็กๆได้ให้มุมมองแบบ ที่เราเคยเล่นกันนะครับ ก็คือ ลืมไปเลยนะครับว่า คุณโดนยิง แล้วเกิดใหม่ ลืมไปเลยครับว่า โดนยิง แล้ว ตายนะครับ ระบบนี้ก็จะมีระบบเกี่ยวกับ แพทย์สนามนะครับแล้วก็คือเสนารักษ์นะฮะที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แล้วก็ ระบบการใช้ปืนครับ การใช้ interaction menu นะครับนี่ฮะผมก็เปิดขึ้นมาให้ดูกัน นะครับ ก็คือพอเรากด ปุ่ม Windows Key นะครับ ที่ตัวคุณ Moonlight เนี่ย มันก็จะขึ้นมาเลยฮะ ว่าคุณ Moonlight เนี่ยบาดเจ็บตรงไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงให้คุณ Moonlight นะครับ แนะนำการเล่นเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เชิญครับ
อืมจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เป็น staff นะครับผมก็อาจจะอาจจะอธิบายได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ จริงๆอยากจะเชิญ staff มาอธิบายมากกว่าครับเพราะว่าเขาจะเข้าใจในระบบมากกว่าส่วนตรงนี้ ครับผม โดยหลักๆก็คือเราจะใช้การสื่อสาร ก็คือเราจะไม่สามารถใช้พวก Channel การสื่อสารแบบเดิมได้ครับ พวก Troop Command อะไรพวกนี้
ใช่
อ่าเราจะต้องใช้การสื่อสารนี้ผ่านวิทยุก็คือตัว Task Force Radio เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าคุณ
เฮ้ย
staff เขายังอยู่ในตัวเกมหรือเปล่านะครับ จะลอง call วิทยุไปดู อ่าคุณวรคัตครับ
ครับ
พอจะว่างไหมครับ พอดีตอนนี้เขาไลฟ์กันแล้วครับ
ไลท์ไลท์ไลท์อะไรเหรอ
live stream ครับ อยากจะมาให้ช่วยแนะนำระบบการเล่นนิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับอาร์ซีผมใกล้เสร็จแล้ว
นะครับ ก็คือระบบการใช้เนี่ย เราจะกด Caps Lock ธรรมดาคุยกันนะครับ ตามหลักที่เราเล่นอ่า Artist Live ก็จะกด Caps Lock เลื่อนเป็น Group Channel Group อ่า Global นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจากอ่าการเล่น Artist Live ก็คือว่า เราเนี่ย <coughs> จะต้องลง mod mod หนึ่งนั่นคือชื่อ mod ชื่อ Task Force Radio นะครับ ก็คือ การที่ลงลง mod ลง plugin เนี่ยอ่าการการใช้อ่าวิทยุสื่อสารนะครับ ก็คือชั้นเซิร์ฟเนี่ยจะมีการแบ่งแบ่งแบ่งแยกแบ่งโดยชัดเจนก็คือ squad นะครับ มีผู้พัน นะครับพลทหาร นายสิบนายร้อยนะครับ ก็จะแบ่งแยกตามตามที่เราลงก่อนหน้าที่เราจะลงภารกิจแต่ละภารกิจนะครับ ก็จะมีการแบ่งออกไปว่าจะมีกลุ่มของใครของมัน อย่างเช่นบาโว นะครับ ชาลีนะครับ แล้วก็ จะเป็น อะไรอีกทีมหนึ่งนะ มันมีอยู่สามทีมนะครับ ก็แล้วแต่แต่ละภารกิจนะครับ มันจะมีแบ่งแยกนะครับ ว่าเราจะลงแต่ละแต่ละ squad ไหนนะครับ ก็คือเซิร์ฟนี้จะแบ่งแยกโดยจะชัดเจนนะครับ ก่อนลงภารกิจแต่ละภารกิจเนี่ยจะมีการบีฟบีฟเบื้องต้นนะครับ ว่าภารกิจนี้เราจะต้องทำอะไรนะครับ ไปที่ไหนยังไงนะครับ ก็ วันนี้จะใช้ยุทโธปกรณ์อะไรนะครับ มี air support ไหมหรือว่ายังไงนะฮะ ก็ การใช้วิทยุเนี่ยก็จะแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้วิทยุเนี่ยถ้าเราจะปรับขึ้นเราต้องกด Control ครับแล้วกด P ขึ้นมา ก็จะเป็นวิทยุขึ้นมาครับ เป็นวิทยุขึ้นมานะครับ ก็ สามารถปรับได้โดยการ นะฮะเดี๋ยวจะให้ staff เขาเป็น ผู้ให้ความรู้ด้านนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากเล่นเซิร์ฟนี้ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กลุ่ม Thailand เอ้ยอะไรนะ Thailand Roleplay Gaming นะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงเราพาไปดูอ่ามาแล้วครับ คุณบาราคัตมาแล้วนะครับ ผู้ที่ให้ความรู้ต่อไปก็คือคุณบาราคัตครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับคุณบาลคัตสวัสดีครับก็นี่นี่นี่คืออ่า staff ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับเป็น ท่านผู้ มีกิตติมศักดิ์คนหนึ่งนะครับที่อยู่ในเซิร์ฟมานานแล้วนะครับก็ยังไงขอให้คุณบาลคัตช่วยแนะนำเซิร์ฟหน่อยครับว่าเซิร์ฟนี้การระบบการเล่น อ่าการ roleplay คืออะไรการเล่นเป็นยังไงครับและแต่ละภารกิจที่เราจะไปกันเนี่ยมันมันต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้างหรือคนที่จะเล่นเนี่ยต้องต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
อ่าครับผมผมแนะนำกลุ่มกันนะครับ กลุ่มเราคือกลุ่ม Thailand Roleplay Gaming นะครับเอ่อ เป็นกลุ่มที่รวบรวมผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกม Arma สามที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ แบบ Roleplay คือการสวมบทบาทในการเป็นของ role นั้นๆนะครับ อ่าและจำลองการเล่นนะครับ ในรูปแบบของ เอ่อเสมือนจริง นะครับ คือง่ายๆก็คือ Milsim นั่นแหละที่เรารู้จักกันนะครับ แต่เรามาประยุกต์ใช้นะครับในการเล่นเกมเฉยๆ เราไม่ได้เอามามาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ เอ่อคำถามต่อไปคืออะไรนะครับ
อ่าระบบการเล่นครับระบบการเล่นเบื้องต้น ก็คือ อ่าระบบการเล่นที่ว่าเซิร์ฟเนี่ย มีระบบการเล่นเป็นยังไงครับซึ่งแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่นหรือผู้เล่นที่อยากลองเข้ามาเล่นเนี่ย เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก่อนอื่นนะครับต้อง สมัครเข้ามาในกลุ่มนะครับ เพื่อ ศึกษาข้อมูลครับเรื่องกฎกติกามารยาทก่อนนะครับ แล้วก็ติดต่อใน TeamSpeak กับ staff นะครับเพื่อบันทึกข้อมูลของท่านไว้ ในส่วนของ การเล่นนะครับ การเล่นของเราเนี่ย จะมีตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ให้ทุกท่านได้เล่นฟรีนะครับ แต่ขอเน้นย้ำว่าให้ท่านอยู่ในกฎระเบียบสักนิดนึง โดย ทั้งหมดเนี่ยจะมี อยู่ในที่เอกสารกลุ่มครับ ทั้งเรื่องการโหลด mod ต่างๆที่เซิร์ฟเวอร์จะเป็นต้องใช้นะครับ ส่วนต่อมานะครับในเรื่องของการ เซตค่าต่างๆเนี่ยก็สอบถาม ทางทีม staff ได้
ครับผมก็ นะฮะก็เป็นการอธิบายเบื้องต้นเนาะในการเล่นนะครับอ่า ขอบคุณคุณบาราคัตมากครับแต่ ผมไม่รู้เลยผมเพิ่งเพิ่งฝึกไลฟ์นะคุณบาราคัตครับก็ยังไงก็ อาจจะเป็นคำอาจจะยิงคำถามไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพื่ออ่าเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตพา คนดูนะครับดูรอบๆบริเวณอ่าค่ายแล้วกันครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ในระหว่างนี้ผมก็จะเดินไปเป็นเพื่อนแล้วกันเนาะ
อ่าครับผมได้ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณบรคัตนำดีกว่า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 จุดไหนเป็นยังไงดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้ไม่ได้เล่นเขาเข้ามาเล่นนานละ
เอ่อตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะเด็กแว้นแถวบ้านเนี่ย ก็จุดนี้เป็น map suit training นะครับ หลักๆเลยคือสร้างจากพิคารอสนะครับ แล้วก็มีการดัดแปลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็น map ที่ไว้สำหรับฝึกการยิงปืนนะครับ ฝึกกิจกรรมต่างๆของทางเซิร์ฟเวอร์ จะมีอุปกรณ์ให้ท่านทั้งหมดทั้งการขับ ยานพาหนะนะครับ ขับอากาศยาน การฝึกยิงปืนประเภทต่างๆนะครับ ถ้ามาทางด้าน north คือด้านนี้ที่เรากำลังจะไปเนี่ย
User joined your channel.
จะเป็นสนามฝึกยิงปืนครับ เห็นนะก็จะมีระยะต่างๆกันตั้งแต่ ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร นะฮะ อันนี้คือสำหรับ ท่านที่ ผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่า ผู้เล่นเก่าก็ตามเนี่ย ต้องทำการฝึกอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้เกิดการคุ้นชินนะครับ เราจะมีกล่องอาวุธอยู่ข้างหลังท่านนะฮะ เป็นกล่องอเนกประสงค์ที่จะมีอาวุธทั้งหมดนะครับ ที่เซิร์ฟเวอร์เราใช้ให้ท่านได้ลอง เลือก เอ่อทดสอบนะครับ หรือฝึกฝน
ป๋าคุยกับใครอยู่ครับ
ก็เนี่ยนะฮะผมขออนุญาตทำการอ่าให้ผู้ชมดูนะครับว่าด้านในมีอ่าอุปกรณ์หรือยุทโธปกรณ์อะไรบ้าง
ขออภัยขออภัย
ครับผมเชิญครับ
ไม่ไม่เป็นไรครับผมเข้ามาด้วยกันก็ได้นะครับคุณคุณคอร์สหรือเปล่าครับ
มีลิงก์ไหมครับผมขอเข้าไปดูผ่าน
<laughs> มีมีครับมีผมผมพับจอไม่ได้เนี่ยฮะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมียุทธอาวุธยุทโธปกรณ์ ให้เราเลือกสรรมากมายครับแล้วแต่ภารกิจใช่ไหมครับคุณบาราคัตครับผมอ่า
นี่เลยครับ
ครับถูกต้องครับ แล้วแต่ภารกิจแล้วแต่เอ่อ เอ่อทาง editor เขาได้จัดสรรไว้ให้ครับ หรือ command เขาต้องการ ยุทโธปกรณ์ให้เราใช้ยุทโธปกรณ์ประเภทอะไร ก็ต้องจัดตาม role ที่เขากำหนดให้ครับ
ครับผมอ่าเผื่อคุณผู้ชมสงสัยนะครับว่าอ่าทำไมถึงเรียก command ทำไมถึงเลือกอ่าเรียกกันว่า squad อ่าคือบทความที่เรียกกันเนี่ยครับมีอ่ามีที่มาที่ไปยังไงครับคุณบาราคัต
ก็หลักๆเลยเนี่ยฮะก็จะเป็นการแบ่ง ลำดับยศในภารกิจนะครับ ซึ่งตำแหน่ง command เนี่ยจะเป็นผู้บัญชาการทั้งหมดนะครับ ดูในรูปแบบ คลุมนะครับครอบคลุมทั้งหมดในภารกิจนั้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น platoon นะฮะ platoon sergeant platoon medic อันนี้คือพูดง่ายๆก็คือจ่า ที่จ่ากองร้อยที่คอยเป็นแขนขวาแขนซ้ายให้กับทาง command นะครับ ต่อมาก็จะเป็นทาง squad lead นะครับ squad lead ก็คือผู้นำหน่วยนะฮะหรือผู้หมวดนะครับ ที่ จะนำ นำผู้เล่นเนี่ยไปดำเนินภารกิจนะครับ ก็จะในหนึ่งหมวดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอาจจะแบ่งเป็นหนึ่ง fire team หรือว่าสอง fire team แล้วแต่ทาง squad lead เขากำหนดให้ครับ team lead ส่วนมากจะเป็นยศชั้นจ่าครับ ซึ่ง จะคลุกคลีอยู่กับทหารซะมากกว่า โดยจ่าที่ติดไปกับหน่วย squad lead เนี่ย จะเป็นผู้ที่ชำนาญการนะฮะในพื้นที่การรบ
ครับผมก็
ครับผม ที่เหลือก็จะเป็น specialist ต่างๆครับ ก็จะมีพวก หน่วยรบพิเศษนะครับ พวก support ที่เป็นพวก engineer นะครับ medic นะครับ หน่วย medevac นะครับ แล้วก็พวก artillery ต่างๆ ก็มีให้ท่านเล่นๆครับในเซิร์ฟของเรา
ครับผมก็ นะฮะเดี๋ยวยังไงให้คุณมาลคัตนำนำไปอีกที่ต่อไปดีกว่าครับผม
ก็ด้านหน้าของเรานะฮะก็จะเป็นพื้นที่ในการใช้ฝึก ซี คิว บี นะครับ ก็จะมีการจำลองห้องประเภทต่างๆ ให้เราได้ฝึกกันนะครับ อันนี้จะเป็นการฝึก skill นะฮะในการเข้าเคลียร์ ห้องต่างๆ ว่าแต่ละห้องเนี่ยประตูเปิดปิดไม่เหมือนกันนะครับตำแหน่ง อุปกรณ์ต่างๆในห้องไม่เหมือนกัน เราจะเซตตัวยังไง จะวางตัวยังไง จะเข้าเคลียร์ยังไง อันนี้จะมีการฝึกให้ครับ
ครับผม
ครับถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมฮะแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้คือประตูจะอยู่คนละ ฝ้ากันเลย
ครับ
ครับก็จะได้ให้ผู้เล่นนะครับได้ฝึกในรูปแบบต่างๆที่ อาจจะเจอในพื้นที่การรบจริงนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ยานพาหนะนะครับ ด้านขวามือของเรา เดี๋ยวขออนุญาตสปรินเลยกันนะเพื่อคงไม่เสียเวลา
ครับผม
ครับทางด้านเซานะฮะก็จะเป็นพวกยานพาหนะต่างๆ ที่ให้เราได้ศึกษากันว่า ยานพาหนะแต่ประเภทแต่ละประเภทเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ ใช้อะไรบ้างแล้ว มีรูปร่างหน้าตายังไง เผื่อไปเจอในสนามจริงเนี่ยก็จะได้ไม่งงนะฮะว่ายานพาหนะแต่ละแต่ละประเภทคืออะไร ด้านโน้นก็จะเป็นพวกอากาศยานครับ สี่ร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็พวกชีนุกต่างๆ ให้ผู้เล่นที่ชื่นชอบในการ เอ่อเป็นนักบินนะได้ได้ทดสอบ ผมเน้นย้ำนะครับว่า ตัวเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยใช้การขับแบบ advance นะครับ ไม่ ก็อาจจะขับยากหน่อยก็ต้องใช้การฝึกฝนที่สูงพอสมควรนะครับสำหรับ pilot
ครับผมขออนุญาตครับอ่าการขับแบบ advance เนี่ยแตกต่างจากการขับธรรมดาที่ผู้เล่นคุ้นเคยยังไงครับ
การขับแบบ advance แตกต่างครับแตกต่างมากทั้งเรื่องล้มนะฮะเรื่องการหมุนของใบพัดเยอะแยะครับรายละเอียดนี้ต้องให้ท่าน ผู้เล่น
โอสกาย <laughs> ให้คุณโอสกาย
ใช่คนเก่งของสกายเข้ามาสอนอีกทีหนึ่งเพราะ
ครับผม
skill ผมก็ไม่ถึง
อ๋อครับผม
ครับเพราะว่ามันเป็น specialist จริงๆครับ ผมถึงแนะนำว่าถ้าท่านสนใจ role ไหนเนี่ยให้ท่านศึกษาให้ถ่องแท้ครับอย่างคุณเก่งก็
ครับ
เอ่อ expert เรื่อง การบินนะฮะผู้เล่นด้านอื่นอาจจะชำนาญเรื่องการยิง marksman นะฮะการยิง เอ็ม จี การยิงลูก เอ่อลูก grenadier ก็ แต่ละคนละประเภทไปครับ
ครับเอ่อขออนุญาตครับ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเนี่ย พอเขาเขาโหลด mod โหลดอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาแบบต้องต้องยังไงบ้างครับแบบเออบางคนเคยเล่นแบบยิงมาเฮ้ยเคยเล่นเซิร์ฟนู้นมาเอ้ยอยากเป็นแบบนี้เลยอยากเป็นนักบินเลยอยากบินเลยบินเลยได้ไหม หรือแบบอยากเป็น sniper เลยแบบภารกิจนี้ลงปุ๊บเอา sniper ไปเลยอย่างนี้ได้ไหมครับหรือว่าไม่ได้ยังไงฮะ
เอ่อมันจะมีอยู่สองกรณีครับหนึ่งเนี่ยถ้าเป็น mission ที่ไม่ซีเรียสเนี่ยคือคุณจะเล่นอะไรก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากเป็นส่วนของที่สองเนี่ยคือ mission ซีเรียสหรือที่เราเรียกว่าวันศุกร์วันเสาร์แห่งชาติเนี่ยมันจะเป็น mission ที่ผู้เล่น เยอะครับประมาณสามสิบท่านถึง ห้าสิบท่านโดยประมาณ เอ่อ ในส่วนของ mission วันศุกร์เสาร์เนี่ยต้องเน้นย้ำว่าท่านต้องบิน ต้องบินเป็นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าบินได้นะครับ ทั้งการบินใน บินฉุกเฉินนะครับการออกแบบการบินเนี่ยคุณต้องทำให้เป็น เพราะว่า เอ่อเมื่อคุณนำทหารเข้าพื้นที่รบเนี่ยอย่าลืมนะครับถ้าท่านขับชีนุกหนึ่งลำเนี่ย ทหารประมาณสิบกว่านายเนี่ยก็สิบกว่าชีวิตฮะอยู่ในมือของท่านคนเดียว
ครับผม ก็
ในส่วนของเอ่อ ท่านที่ชอบเล่นเอ่อ
ครับ
sniper นะฮะ ในส่วนของศุกร์เสาร์เนี่ย mission ของเราเนี่ยมันจะเป็น เอ่อหาเรื่องโหดมากนะครับ เพราะว่า mod ACE เนี่ยมีผลอย่างสูงนะครับ ถ้าใครได้ศึกษาคลิปของคุณคาร์ลอสนะครับ เอ่อดูจากการเล่นที่เราเล่นที่ผ่านมานะครับ การเป็น sniper หรือว่า marksman เนี่ย ถ้าใคร เอ่อ อ่านระยะไม่เป็น หรือว่าปรับ mil dot ไม่เป็นเนี่ยยิงไม่โดนนะครับ เพราะว่าลม ลมนะครับระยะทางมีผลต่อการยิงของท่านมาก
ครับ ก็ระบบการสื่อสารของเซิร์ฟครับเป็นยังไงฮะ ที่แบบเมื่อบางทีผู้เล่นเคยเล่นมาแบบปรับเป็น global chat มั่งเอ่อ channel chat อะไรเงี้ยครับ แต่
อ๋อ ของเราครับ มี มีแต่ direct ครับ direct direct ก็คือระยะไม่เกิน สิบ เมตรนี่ใช้สำหรับพูดกัน ส่วนการติดต่อกันระหว่างในหมู่ขนาดเล็กเนี่ย หรือว่าระยะไม่เกิน สามถึงสี่ กิโลเมตรเนี่ยจะเป็นวิทยุตัวเล็กครับ ส่วนวิทยุตัวใหญ่นี่เอาไว้ติดต่อระหว่าง squad lead หรือว่าหน่วยงานต่างๆ ที่ command เขากำหนดให้ครับผม
ครับ ครับผมยังไงก็ขอบคุณคุณวรคัตมากครับมีอ่า อะไรแนะนำอีกไหมครับ
เอ่อมีครับผม อยากให้ท่านนะครับที่สนใจเข้ามาเล่นเนี่ยเข้ามาศึกษากลุ่มเราก่อนครับว่ากลุ่มเรามีการเล่นกันยังไงนะครับเอ่อกฎระเบียบมีอะไร หากท่านสงสัยเนี่ยเอ่อสามารถติดต่อใน ที เอส สาม ของกลุ่มได้ ซึ่ง เอ่อจะทำให้ท่านเนี่ย ได้ลิ้มรสอรรถรสในการเล่นแบบ roleplay จริงๆนะครับ
ครับผมนี่
อีกอย่างหนึ่งหากท่านเข้ามาแล้วเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่าเนี่ยการ training การฝึกตาม เอ่อที่ทาง staff จัดฝึกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ก็ รบกวนให้ท่านเข้าฝึกด้วยครับ เพื่อเพิ่มความสนุกสนานให้กับตัวท่าน แล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับตัวเซิร์ฟ นะครับ
ครับผมขอบคุณคุณบาราคัตมากครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะ อ่าฝากลิงก์ ที เอส กับอ่าลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิป เพื่อให้ผู้เล่นใหม่ที่สนใจในการเล่นแบบ roleplay อ่าไว้เผื่อมีใครสนใจให้เข้ามาติดต่อที่ staff ครับ
ได้ครับ ยินดีต้อนรับครับ กลุ่มเราเอ่อยินดีต้อนรับครับผู้ที่สนใจนะครับในการเล่น roleplay ทั้งหมดเลย ก็ ยินดีต้อนรับล่วงหน้าแล้วกันครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณบาราคัตมากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมโอ้โหไม่ได้สคริปต์กันเลยเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนี่ย
ก็ไม่มี ผมไม่มี
ไม่ไม่ไม่ต้องเตรียมหรอกคือผมไลฟ์สดอยู่ <laughs> ไม่ต้อง
โอ้โห
แบบ
ไม่มีของผมก็ไม่มี
ผมยิงคำถามผมยิงคำถามสดเลยอะนั่งคิดสดๆเลยอะ
ตายเมื่อกี้ตายเลย ตอบผิดนี่เสร็จเลย
คุณซีโร่แฮกเกอร์นี่ชื่อคุณมิตรหรือเปล่าผมจำได้แล้วแบบถูก
ใช่ครับใช่ครับคุณคอร์ครับคุณคอร์สสวัสดีครับนี่นี่ก็คุณคุณคุณคนที่คุยอยู่ใน
ใช่ไหม ครับ
ที เอส นี่ก็คือคุณคอร์สนะครับคือ
อ้าว
ผู้ที่มีกิตติมศักดิ์อีกคนหนึ่งครับมีความรู้ด้านการรบเป็นพิเศษนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากเจอคนดังเหล่านี้ครับสามารถเชิญได้ฮะ
เอ่อ
คุณคุณ
พูดเกินไปหรือเปล่า
คุณคอสอยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับผู้เล่นไหมครับตอนนี้ก็ยังไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆครับไม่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 ซีเรียสอะไร channel ผมไม่ได้เป็นทางการอะไรมากแต่ก็อยากจะแนะนำให้ผู้เล่นที่เขาสนใจแบบเห็นเขามีเกม Arma อยากเล่นแบบอ่าการลองจำลองการรบเสมือนจริงเล่น single player แล้วไม่สนุกอะไรอย่างงี้ฮะ
ก็อันดับแรกนะครับก็คือเข้ามาแล้วในกลุ่มเนี่ยพยายามศึกษาด้วยตัวเองก่อนครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเข้ามาปุ๊บถ้าในเรื่องของการเล่นเนี่ยเราสามารถแนะนำให้ได้แต่ว่าเรื่องกฎมารยาทเนี่ยก็ขอให้ทางผู้เล่นเนี่ยเคารพในกฎและมารยาทด้วยครับก็แค่นี้แหละครับ เข้ามาปุ๊บก็อ่าน กฎมารยาทก่อนครับเบื้องต้นแค่นั้นแหละ ส่วนเรื่องระบบการเล่นอะไรที่เราสามารถแนะนำให้ได้
ครับผมครับยังไงขอบคุณคุณคอร์สฮะมีอะไรจะฝากอีกไหมครับคุณมูนไลท์คุณบาราคัตแล้วก็คุณคอร์สครับ
ไม่มีแล้วครับ
เอ่อไม่มีครับ
ครับผมครับยังไงขอบ
เจอกันในเกมได้
ครับครับยังไงก็สามารถเจอ เอ่อคนดังเหล่านี้ได้นะฮะ ในเซิร์ฟเวอร์แล้วเจอกันครับเดี๋ยวผมก็ เดินเล่นแถวๆในค่ายพาคนไปดู ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมครับ
คุณมูนไลท์จะไปนอนเลยหรือเปล่าหรือว่าไง
User left your channel.
คุณมูนไลท์จะไปนอนเลยไหมครับหรือว่าไง
อีกอีกสักพักเดี๋ยวผมก็ไปแล้วครับ
อ๋อครับผมครับ นะใครใครที่อยากเล่นนะครับเชิญเข้ามาเล่นได้ฮะ รู้สึกมันเท่นะแบบเข้ามาเล่นครั้งแรกนะครับโอ้โหผมนี่ความรู้สึกแบบเหมือนเป็นพลทหารคนหนึ่งเลย ที่เข้ามาเล่นครับพอลงสนามรบจริงๆเท่านั้นแหละโอ้โห มองตรงครับ คนที่พาผมรอดได้นี่คือคุณมูนไลท์ครับผม
User was moved to your channel.
เขาเขาคือ
ครับครับ
เสนารักษ์เนาะ เป็นเป็นคล้ายๆครับเหมือนเขามีความรู้ด้านการการปฐมพยาบาลนะครับก็ เมื่อก่อนเคยเข้ามาเล่นอยู่แล้วก็ห่างหายไปนะครับตอนนี้ก็คิดถึง อยากอยากกลับมาลบเหมือนเดิมแล้ว นะครับ ก็ ที่แรกผมกะจะเข้ามาเล่นก่อนอ่า ก่อนที่จะเกณฑ์ทหารนะครับ ก็ไม่สุดท้ายก็ไม่ทันครับผม สำหรับใครที่แบบชื่นชอบในการเป็นทหารเนาะอยากเรียนรู้เบื้องต้น อาจจะช่วยได้ไม่มากครับ แต่ก็ไม่น้อยครับผมความรู้ที่เกิดขึ้นใน ใน
User left your channel.
สถานที่ฝึก ที่ฝึกแห่งนี้นะครับ ให้อะไรได้บ้างตั้งมากมายครับ ให้
User joined your channel.
ให้ความรู้ให้เพื่อนมิตรสหายนะครับ ให้ เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการรบนะครับ ความรู้เกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับ ที่สาแล้วก็ความรู้ บางอย่างที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ฮะ ก็อาจจะมีบ้างนะครับ อาจจะมีนะครับสำหรับผมผมก็ได้ความรู้ ไม่น้อยเหมือนกันครับสำหรับเซิร์ฟนี้ครับ ให้ทั้งความรู้ให้ทั้ง คำแนะนำนะครับ แล้วก็ สิ่งสิ่งหนึ่งที่ยัง คงอยู่นั่นก็คือ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ มันทำให้เราแบบ เหมือนมีวินัยอะครับ ให้เราแบบเออเข้ามาปุ๊บ นี่คือ อ่าการจำลองการรบนะ เราเข้ามาเราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ทางเซิร์ฟเขาตั้งขึ้นนะครับ ก็ ยังไงคนไหนที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาลองเล่นได้หรือเข้ามาในกลุ่มได้ครับ ก็จะมีทางทีมงานหรือ staff อ อยู่ประจำอยู่ตามห้องต่างๆนะครับ
User left your channel.
เพื่อที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับ การใช้ mod การโหลด mod การเริ่มเล่นนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ผู้เล่นใหม่ควรรู้นะครับ สิ่ง สิ่งที่ผู้เล่นใหม่ควรปฏิบัตินะครับ ก็อย่างที่คุณคอสเขาได้บอกไว้นะครับว่า เรียนรู้ด้วยตัวเองครับ พยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองเยอะๆ พยายามเข้าฝึกบ่อยๆครับ เข้าฝึก ฝึกที่ทางทีมงานหรือทาง staff หรือทางเซิร์ฟเวอร์เขาได้จัดตั้งขึ้นนะครับ ก็ จะมีนะครับ mission นะครับเขาเรียกว่าวันศุกร์กับวันเสาร์แห่งชาตินะครับ เป็น mission ใหญ่ครับ ช่วงวันจันทร์ถึง วันพฤหัส เอ่อวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสก็จะเป็น mission เล็กๆ แล้วแต่ทางทีมงาน staff เขา ได้จัดไว้ให้นะครับ
User left your channel.
ก็ยังไงผู้ไหนที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาได้ วันนี้ผมก็มาไลฟ์สดึกเลยเนาะ เพิ่งเลิกงานนะครับ ก็ ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับ ผมก็จะมาเดินให้ดูกัน อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวรอใกล้ๆกับวันวันศุกร์นี้วันศุกร์นี้ผมจะมา ไลฟ์ให้ดูเลยว่า ภารกิจที่ไปกันเนี่ยยังไงนะครับ ก็คือต้องทำอะไรมั่ง มีภารกิจอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ ผม ลาคุณผู้ชมตรงนี้แล้วกันนะครับยังไงที่ถ้าหาก ผู้ชมคนไหนสนใจนะครับสามารถ กดเข้าไปในลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะ ใส่ไว้ให้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอรู้สึกว่าจะมีการ มีมีฝึกพรุ่งนี้นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นคุณมูนไลท์บอกตะกี้ว่าจะมีการฝึก พรุ่งนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงถ้าหาก พรุ่งนี้มีการฝึกจริงผมจะทำการ live stream พรุ่งนี้นะครับเป็น live stream เฉพาะกิจปกติผมจะมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ เพื่อ ไม่ให้มันดูว่างๆยังไงนะครับก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะดูข่าวอีกทีหนึ่งถ้าหากมีการ live stream นะครับเอ้ยมีมีการฝึกเออ มีการฝึกเกิดขึ้นนะครับพรุ่งนี้ผมจะทำการ live stream ให้และแจ้งทางแฟนเพจนะครับสามารถรับชมกันได้ นะครับถ้ายังไงผมก็ลากันตรงนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ